จากก๋วยเตี๋ยวที่ไร้ชื่อจนมาเป็นตำนานสุดยอดมาก ซ้อมตกนรก โอ้แล้วจะเอาของลงยังไงอ่ะโอ้โหหม้ออย่างนี้ร้อนอย่างนี้ อือ อือหือ อือ อือหือ สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทแหลกนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่วัชรพลครับผมกับก๋วยเตี๋ยวในตอนเนื้อตุ๋นวัชรพลเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานนะจากก๋วยเตี๋ยวที่ไร้ชื่อจนมาแบบเป็นตำนานสุดยอดมากเขาบอกจุดเริ่มต้นเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม กี่ปีแล้ววะหกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสาม ประวัติเขาตามนี้เลยครับผมผมให้ดูนะมีคนการันตีหลายๆคนมากว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยแล้วก็ที่สำคัญเขาใช้ของแบบสดและดีเขาลงทุกสื่อนะได้มาหมดแสดงว่ามีเครื่องการันตีว่าร้านเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแต่ร้านเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะเขาจะมีของทานเล่นไอตรงไอติมอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่วันนี้เราจะเน้นไปที่ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันของเขาก็จะมีนี่เนื้อกรอบเนื้อโกเบอันนี้เป็นเป็นเครื่องของหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวธรรมดาหม้อร้อนก็มีนะลวกจิ้มก็มีนะครับลูกชงลูกชิ้นมีมีขนมหวานมีไอติมมีเยอะแยะเลยครับเรามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบอร่อยอร่อยกินกันนะให้คนดูดูด้วยครับว่าเฮ้ยน่ากินแค่ไหนนะไปฮะ โอ้โห อันนี้คือซ้อมซ้อมตกนรก โอ้แล้วจะเอาของลงยังไงอ่ะโอ้โหหม้ออย่างนี้ร้อนอย่างนี้ตาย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 ถึงเวลาที่เราจะได้กินนะเราต้องรอให้หม้อไฟเนี่ยมันสงบลงนิดนึงนะฮะไม่งั้นเราก็จะทานยากมากๆนะฮะแต่ว่าเขาก็มีอยู่แล้วบ้างแล้วนะพวกพวกเอ็นพวกเนื้อขอลองชิมแบบน้ำซุปเปล่าๆโดยที่โดยที่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับขอลองหน่อยครับ โอ้น้ำซุปก็หอมมากเลยนะหอมเลย อันนี้เป็นแบบใส่รวมเนื้อมาครับมีเอ็นเนื้อแล้วก็มีนี่ครับ เป็นเส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่เขาทำมองน่ากินนะเป็นเส้นแบบมองดูดีเลยนะฮะหม้อไฟเราทิ้งไว้ให้มันเย็นสักนิดนึงก่อนนะครับร้านนี้ผมเคยมามาทานแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบผมก็เลยเอออยากมาถ่ายให้แบบคนที่ยังไม่เคยทานได้ได้ได้เห็นนะครับผมว่าร้านนี้เขาอร่อยเลยแหละ โอ้ แล้วน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาแบบพอปรุงแล้วอร่อยด้วยนะมันมันหอมมันกลมกล่อมมากแล้วเส้นเขาก็ใช้เส้นดีด้วยนะครับไปครับ อือหือเป็นเพราะถูกจริตผมด้วยแหละผมว่าของเขาอร่อยมากเลยนะ อือหือ เปื่อยติดมันน่ากินมาก
ตอนแรกมากินอ่ะไม่รู้
กินกับเส้นคืออร่อยมาก อือ อือ อันนี้หม้อไฟมันจะเป็นอย่างนี้แล้วดูเอ็นดิ แล้วก็กินกับข้าวสวยนะครับ นี่เขามีใส่มาให้บ้างแล้วนะเช่นแบบเอ็นตุ๋นเนื้อตุ๋นอย่างเงี้ยอืมโอ้โหดู อือหือ กินยั่วๆคนดูไปเรื่อยๆครับ เราว่าเราใส่ไปก่อนไหมอันนี้ใส่ได้แต่อันนั้นมันต้องลวกแป๊บเดียว
เนื้อกรอบเนี่ยใส่
แล้วก็อันนี้ใส่ได้ใช่ป่ะพวกอย่างนี้ใส่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อที่ต้องลวกคือแป๊บเดียวนี่โกเบเหรอ
ใช่เนื้อโกเบ ส่วนใหญ่ที่หมดเร็วๆก็โกเบกับเนื้อกรอบที่ร้าน
คือหมดเร็วเลยใช่ป่ะ
หมดเร็วมาก
คือร้านเขาขายดี
ไม่ถึงเที่ยงอ่ะหมดแล้ว
อ่ะแล้วก็อันนี้ใส่ได้ใช่ไหมเหมือนเนื้อเปื่อยปกติ
เปื่อยแต่ไม่ไม่ติดมันเปื่อยธรรมดา
เห็นไหมเนื้อเต็มๆเลยนะในหม้อไฟคือเวลากินอย่างนี้เนี่ยผมว่าสะใจดีนะราด ถ้ากูอยู่แถวนี้นะเจมกูก็กินทุกวันบอกเลย ผมรู้แล้วทำไมร้านเขาถึงเป็นตำนานนะคืออย่างแรกที่ผมสัมผัสได้นะมันไม่ใช่แค่น้ำซุปอร่อยนะความสะอาดสองคือคุณภาพของเนื้อเขาใช้แบบของดีนะครับมาแล้วกินอร่อยมาก ร้านเขาใหญ่นะแต่คนก็เยอะโต๊ะเยอะมากแล้วคนก็เยอะด้วย สี่สิบสองโต๊ะ แต่บอสไปกินเนื้อไม่ได้นี่
บอสก็ไม่กินเนื้อ
ไปฟังไปฟังมาจากไหนข่าวเลย <laughs> มันน่ากินขนาดนี้ มื้อแรกที่มาถ่ายอย่างนี้นะผมบอกเลยฟินตั้งแต่เช้าอย่างนี้แบบจะมีความสุขทั้งวันเลยนะแล้วเรามากินในสิ่งที่เราอยากจะกินมากๆวันนั้นแล้วเราต้องมาถ่ายเทปให้คนดูได้ดูด้วยอย่างเงี้ยมันจะเป็นวันที่แบบ วันนั้นเริ่มต้นด้วยสตาร์ทด้วยความสุขเลยส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วนะครับผมว่าอร่อยมากแล้วพอมาเจอของดีๆอย่างเงี้ยแบบ
กินมาหลายที่นะตอนนี่เป็นหนึ่งในร้านที่ต้องบอกว่า
เอางี้บอกว่า
หนึ่งในสิบของกรุงเทพอ่ะ
หนึ่งหนึ่งในสิบ หนึ่งในสิบก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยเป็นอันดับต้นๆเลยนะผมบอกได้เลยแล้วอย่างงี้คือกินกับข้าวแล้วมันฟินมากเลย ได้ไหม ดูเดี๋ยว อือหือ อือหือ ข้าวหน่อยดิจูน อืม เนื้อกรอบอันนึงนะเดี๋ยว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 เอายัง อือหือ อยากจะบอกว่าสู้ฟันมากครับ อือหือ
อันนี้เป็นหนึ่งในเนื้อของร้านเขาที่หมดไวมากๆเนื้อกรอบ
ก็ไม่แปลกใจที่คนมาสั่งเมนูนี้กันเยอะนะครับ อือหือ
พี่ดูเลยถ้าไม่แดงก็ขึ้นได้เลย
ได้ไหม
อ่าชมพูได้แล้ว
อ่าไป
สุกแล้ว
มันต้องกินแบบชมพูชมพูนิดๆนะถึงจะอร่อยนะ
ใช่
ตะกี้ลองชิมเปล่าๆลองกินกับข้าวดูมั้งครับ อือหือ นี่ครับ
สวยแล้วอย่างนี้ก็สวยเลยอย่างนี้ก็สวย
โหน่ากินมากครับ จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง ไปครับ อือหือ ไปครับ
อันนั้นคืออะไร
อือ
ถ่ายเหรอ
ขอกินเป็นตัวเองนะไปละ ไปครับ
สำหรับคนชอบเนื้อที่แบบพอเคี้ยวหน่อยมีความหนาเนี่ยถ้าสั่งโกเบ
เนื้อกรอบมันจะแบบบางกรุบๆและเคี้ยวนิดนึงแต่ว่าโกเบจะนุ่มๆหนาๆ
เออ หนานุ่ม แต่จากที่ผมกินมาทั้งหมดเนี่ยผมเทใจให้กับ เปื่อยติดมัน
ตั้งแต่ผมกินมาเนี่ยผมผมขอเทใจให้ทุกอย่างเลยครับผมว่าร้านเขาอร่อยครับ ลูกชิ้นเขาเป็นลูกชิ้นแบบทำเองนะแต่ละลูกเนี่ยจะไม่เท่ากันนะเพราะเขาปั้นด้วยมือตัวเองไปครับ คือเนื้อเนี่ยยิ่งน้ำซุปเขายิ่งต้มนานอ่ะพอมันยิ่งงวดมันยิ่งหอมมันยิ่งอร่อยนะอ่าเข้มข้นขึ้นแล้วอร่อย
มันก็งวดลงไป
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่แบบผมว่าน่าจะอยู่แบบหนึ่งในสิบได้เลยนะผมว่าอร่อยครับอร่อยอร่อยมากสิ่งที่ผมชอบร้านนี้คือน้ำตัววัตถุดิบสะอาดแล้วก็ใช้ของดีใช้ของสดผมว่าดีเลยนะครับ อือหือ อร่อยอ่ะ
เออมันไม่ปกติมัน
ก๋วยเตี๋ยวในตอนเนื้อตุ๋นวัชรพลนะครับใครเคยกินแล้วนะคอมเมนต์บอกผมหน่อยคือแบบเฮ้ยคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคุณชอบอะไรของร้านนี้ความชอบของคนเราอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเนื้ออะไรของเขาอะผมผมชอบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโกเบเองเนื้อกรอบเองลูกชิ้นเองผมผมชอบเลยนะครับ ผมรู้แล้วการกินหม้อไฟข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คืออะไรรู้ไหมร้อนตลอดเวลาแล้วมันจุใจครับมันรู้สึกว่ามันเต็มที่แล้วสั่งของมาเพิ่มสองสามอย่างเองนะคือหม้อไฟเขาของเยอะมากนะครับรู้สึกว่ากินคุ้มข้าวสี่ห้าถ้วยหกถ้วยอะไรเงี้ยดูดิเนื้อแบบโหโกเบแบบ
โกเบ
อื้อหือ เนี่ยหม้อไฟหนึ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวชามข้าวสามสี่ถ้วย
จริง กำลังดี กินเดี๋ยวพอดีอ่ะกินเยอะไม่เป็นไร
ฝากด้วยครับใช่ครับ <laughs> ฝากนิดนึงครับเบฟิต้าครับไหนๆเจมก็จั่วเข้ามาแล้วเบฟิต้าฝากด้วยครับมีทั้งเบฟิต้าเอสและเบฟิต้าเจลลี่นะฝากหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจเข้าไปซื้อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ครับกินเยอะกินได้อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยมันออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับรับรองว่าไงหุ่นคุณก็ปังแน่นอนนะครับหม้อนี้หม้อเดียวผมว่าอยู่อยู่เลยอะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยนะครับถ้าใครอยากจะลองทานก็แวะมาได้ที่ก๋วยเตี๋ยวในตอเนื้อตุ๋นวัชรพลแวะมาได้เลยนะครับเขาเปิดแปดโมงเช้านะปิดบ่ายสามนะทุกวันลองแวะมาได้ครับถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยอร่อยร้านนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ จะต้องไปอยู่ในใจคุณแน่นอนนะครับผมฝากหน่อยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ